10. อนุรุทธมหาวิตกสูตร ว่าด้วยมหาปุริสวิตกของพระอนุรุทธะ 30. สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ในป่า เพสกลามิคทยวัน เขตกรุงสุงสุมารคิละ แคว้นภัคคะ สมัยนั้นแล พระอนุรุทธะอยู่ที่ป่าจีนวังสทายวัน ครั้งนั้น ท่านพระอนุรุทธะหลีกเร้นอยู่ในที่สงัด เกิดความคิดอย่างนี้ว่า นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มักน้อย ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้มักมาก นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้สันโดษ ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้ไม่สันโดษ นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้สงัด ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้ยินดีในการคลุกคลี นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้ปรารภความเพียร ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้เกียจคร้าน นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มีสติตั้งมั่น ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้หลงลืมสติ นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มีใจตั้งมั่น ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้มีใจไม่ตั้งมั่น นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มีปัญญา ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้มีปัญญาทราม ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบความคิดของท่านพระอนุรุทธะด้วยพระทัยแล้ว ทรงหายจากเพสกะลามิคทยวัน เขตกรุงสูงสุมาลคีระ แคว้นภัคคะ ไปปรากฏต่อหน้าพระอนุรุทธะ ที่ปราจีนวังสทายวัน แคว้นเจตี เหมือนบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนออกหรือคู่แขนเข้าฉะนั้น พระผู้มีพระภาคประทับนั่งบนพุทธอาฏที่ปูลาดไว้แล้ว ฝ่ายท่านพระอนุรุทธะถวายอภิวาท พระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสกับพระอนุรุทธะดังนี้ว่า ดีละดีละอนุรุทธะ ดีจริง อนุรุทธะ เธอตรึกมหาปุริสวิตกว่า นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มักน้อย ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้มักมาก นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้สันโดษ ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้ไม่สันโดษ นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้สงัด ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้ยินดีในการคลุกคลี นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้ปรารภความเพียร ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้เกียจคร้าน นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มีสติตั้งมั่น ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้หลงลืมสติ นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มีจิตใจตั้งมั่น ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้มีจิตใจไม่ตั้งมั่น นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มีปัญญา ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้มีปัญญาทราม อนุรุทธะ ถ้าอย่างนั้น เธอจงตรึกมหาปุริสวิตกข้อที่8นี้ว่า นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้ยินดี ในนิปปัญจธรรม ผู้พอใจในนิปปัญจธรรม ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้ยินดีในปปัญจธรรม ผู้พอใจในปปัญจธรรม อนุรุทธะ เมื่อใดแล เธอจะตรึกมหาปุริสวิตก8ประการนี้ เมื่อนั้น เธอจะหวังได้ทีเดียวว่า จักสงัดจากกาม และอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌานที่มีวิตกวิจารปิติ และสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ อนุรุทธะ เมื่อใดแล เธอจักตรึกมหาปุริสวิตก8ประการนี้ เมื่อนั้น เธอจักหวังได้ทีเดียวว่า เพราะวิตกวิจารสงบระงับไป จักบรรลุทุติยฌาน ที่มีความผ่องใสภายใน มีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิอยู่ อนุรุทธะ เมื่อใดแล เธอจักตรึกมหาปุริสวิตก8ประการนี้ เมื่อนั้น เธอจะหวังได้ทีเดียวว่า เพราะปิติจางคลายไป จักเป็นผู้มีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุตติยฌานที่พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข อนุรุทธะ เมื่อใดแล เธอจักตรึกมหาปุริสวิตก8ประการนี้ เมื่อนั้น เธอจักหวังได้ทีเดียวว่า เพราะละสุขและทุกข์ได้ เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนแล้ว จักบรรลุจตุตถฌาน ที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ อนุรุทธะ เมื่อใดแล เธอจักตรึกมหาปุริสวิตก8ประการนี้ และจักได้ฌานสี่อันมีในจิตยิ่งซึ่งเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันตามความปรารถนา ได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบาก เมื่อนั้น ผ้าบังสุกุลจีวรจักปรากฏแก่เธอผู้สันโดษ อยู่ด้วยความยินดี ด้วยความไม่สะดุ้งกลัว ด้วยความอยู่ผาสุก ด้วยการก้าวล่วงสู่นิพพาน เปรียบเหมือนหีบใส่ผ้าของคหบดี หรือบุตรคหบดีเต็มไปด้วยผ้าที่ย้อมด้วยสีต่างๆฉะนั้น อนุรุทธะ เมื่อใดแล เธอจักตรึกมหาปุริสวิตก8ประการนี้ และจักได้ฌานสี่อันมีในจิตยิ่งซึ่งเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันตามความปรารถนา ได้โดยไม่ยาก ได้โดยไม่ลำบาก เมื่อนั้น อาหารคือคำข้าวที่ได้มาด้วยปรีแข้งจักปรากฏแก่เธอผู้สันโดษ อยู่ด้วยความยินดี ด้วยความไม่สะดุ้งกลัว ด้วยความอยู่ผาสุก ด้วยการก้าวสู่นิพพาน เปรียบเหมือนข้าวสุกแห่งข้าวสาลี ของคหบดีหรือบุตรคหบดี ที่คัดกากออกแล้ว มีแกงหลายอย่างมีกับหลายอย่างฉะนั้น อนุรุทธะ เมื่อใดแลเธอจักตรึกมหาปุริสวิตก8ประการนี้ และจักได้ฌานสี่อันมีในจิตยิ่งซึ่งเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันตามความปรารถนา ได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบาก เมื่อนั้นเสนาสนะคือโคนไม้จักปรากฏแก่เธอผู้สันโดษ อยู่ด้วยความยินดีด้วยความไม่สะดุ้งกลัว ด้วยความผาสุก ด้วยการก้าวลงสู่นิพพาน เปรียบเหมือนเรือนยอดของคหบดีหรือบุตรคหบดี ที่โบกทั้งภายในและภายนอก ลมพัดเข้าไม่ได้ มีบานประตูปิดมิดชิด หน้าต่างปิดสนิทฉะนั้น อนุรุทธะ เมื่อใดแลเธอจักตรึกมหาปุริสวิตก8ประการนี้ และจักได้ฌานสี่อันมีในจิตยิ่งซึ่งเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันตามความปรารถนา ได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบาก เมื่อนั้น ที่นอนที่นั่งที่ลาดด้วยหญ้าจักปรากฏแก่เธอผู้สันโดษ อยู่ด้วยความยินดี ด้วยความไม่สะดุ้งกลัว ด้วยความอยู่ผาสุก ด้วยการก้าวลงสู่นิพพาน เปรียบเหมือนบัลลังก์ของคหบดี หรือบุตรคหบดีที่ลาดด้วยผ้าโกเชา ลาดด้วยเครื่องลาดขนแกะสีขาว ลาดด้วยเครื่องลาดทำด้วยขนแกะลาย ลาดด้วยเครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชมด ข้างบนมีเพดาน มีหมอนสีแดงวางไว้สองข้าง ฉะนั้น อนุรุทธะ เมื่อใดแลเธอจักตรึกมหาปุริสวิตก8ประการนี้ และจักได้ฌานสี่โดยไม่ลำบาก เมื่อนั้น ยาดองด้วยน้ำมูดเน่าจักปรากฏแก่เธอผู้สันโดษ อยู่ด้วยความยินดี ด้วยความไม่สะดุ้งกลัว ด้วยความอยู่ผาสุก ด้วยการก้าวลงสู่นิพพาน เปรียบเหมือนเภสัชชนิดต่างๆ คือเนยใสเนยข้น น้ำมันน้ำผึ้ง น้ำอ้อยของคหบดีหรือบุตรคหบดี อนุรุทธะถ้าอย่างนั้น เธอควรอยู่จำพรรษาที่ปาจีนวังสทายวัน แคว้นเจตีนี้ต่อไปเถิด ท่านพระอนุรุทธะทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสสอนท่านพระอนุรุทธะ ด้วยพระโอวาทนี้แล้ว ทรงหายจากปราจีนวังสทายวัน แคว้นเจตี ไปปรากฏที่เพสกะลามิคทยวัน เขตกรุงสูงสุมารคิระ แคว้นภัคคะ เหมือนบุรุษมีกำลังเหยียดแขนออกหรือคู่แขนเข้าฉะนั้น พระผู้มีพระภาคประทับนั่งบนพุทธอาสน์ที่ปูลาดไว้ แล้วรับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงมหาปุริสวิตก8ประการแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง มหาปุริสวิตก8ประการอะไรบ้าง คือ 1. นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มักน้อย ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้มักมาก 2. นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้สันโดษ ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้ไม่สันโดษ 3. นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้สงัด ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้ยินดีในการคลุกคลี 4. นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้ปรารภความเพียร ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้เกียจคร้าน 5. นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มีสติตั้งมั่น ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้หลงลืมสติ 6. นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มีจิตใจตั้งมั่น ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้มีจิตใจไม่ตั้งมั่น 7. นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มีปัญญา ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้มีปัญญาทราม 8. นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้ยินดี ในนิปปปัญจธรรม ผู้พอใจในนิปปปัญจธรรม ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้ยินดีในปปัญจธรรม ผู้พอใจในปปัญจธรรม เรากล่าวไว้เช่นนี้แล้วว่า นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มักน้อย ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้มักมาก เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยเหตุนี้ว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มักน้อย ไม่ปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้จักเราว่า เป็นผู้มักน้อย เป็นผู้สันโดษ ไม่ปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักเราว่า เป็นผู้สันโดษ เป็นผู้สงัด ไม่ปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้จักเราว่า เป็นผู้สงัด เป็นผู้ปรารภความเพียร ไม่ปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้จักเราว่า เป็นผู้ปรารถนาความเพียร เป็นผู้มีสติตั้งมั่น ไม่ปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้จักเราว่า เป็นผู้มีสติตั้งมั่น เป็นผู้มีใจตั้งมั่น ไม่ปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้จักเราว่าเป็นผู้มีใจตั้งมั่น เป็นผู้มีปัญญา ไม่ปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักเราว่า เป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้ยินดีในนิปปัญจธรรม ไม่ปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้จักเราว่า เป็นผู้ยินดีในนิปปัญจธรรม เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้นว่า นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มักน้อย ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้มักมาก เรากล่าวไว้เช่นนี้แล้วว่า นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้สันโดษ ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้ไม่สันโดษ เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยเหตุนี้ว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้สันโดษด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลนะปัจจัยเภสัชบริขารตามแต่จะได้ เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้นว่า นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้สันโดษ ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้ไม่สันโดษ เรากล่าวไว้เช่นนี้แล้วว่า นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้สงัด ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้ยินดีในการคลุกคลี เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยเหตุนี้ว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่อย่างสงัด มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา พระราชามหาอมาตย์ของพระราชา เดียรถี และสาวกของเดียรถีทั้งหลายเข้าไปหาในที่นั้น ภิกษุมีจิตน้อมไป โน้มไป โอนไป ตั้งอยู่ในวิเวก ยินดีในเนกขัมมะ ก็จำต้องกล่าวถ้อยคำอันเกี่ยวกับการส่งการรับโดยแท้ เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้นว่า นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้สงัด ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้ยินดีในการคลุกคลี เรากล่าวไว้เช่นนี้แล้วว่า นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้ปรารภความเพียร ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้เกียจคร้าน เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยเหตุว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ปรารภความเพียร เพื่อละอกุศลธรรม เพื่อให้กุศลธรรมเกิด มีความเข้มแข็ง มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดธุระในกุศลธรรมทั้งหลาย เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้นว่านี้เป็นธรรมของบุคคลผู้ปรารภความเพียร ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้เกียจคร้าน เรากล่าวไว้เช่นนี้แล้วว่า นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มีสติตั้งมั่น ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้หลงลืมสติ เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยเหตุนี้ว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีสติ คือประกอบด้วยสติปัญญาเป็นเครื่องรักษาตนอย่างยิ่ง ระลึกถึงสิ่งที่ทำ คำที่พูดแม้ได้นาน เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้นว่า นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มีสติตั้งมั่น ไม่ใช่ของบุคคลผู้หลงลืมสติ เรากล่าวไว้เช่นนี้แล้วว่า นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มีใจตั้งมั่น ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้มีใจไม่ตั้งมั่น เพราะอาศัยอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยเหตุนี้ว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกาม บรรลุจตุตถฌานที่ไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้นว่า นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มีใจตั้งมั่น ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้มีใจไม่ตั้งมั่น เรากล่าวไว้เช่นนี้แล้วว่า นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มีปัญญา ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้มีปัญญาทราม เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยเหตุนี้ว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีปัญญา คือประกอบด้วยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา เห็นทั้งความเกิดและความดับ อันเป็นอริยะ ชำแรกกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้นว่า นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้มีปัญญา ไม่ใช่ของบุคคลผู้มีปัญญาทราม เรากล่าวไว้เช่นนี้แลว่านี้เป็นธรรมของบุคคลผู้ยินดีในนิปปัญจธรรม ผู้พอใจในนิปปัญจธรรม ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้ยินดี ในปปัญจธรรม ผู้พอใจในปปัญจธรรม เพราะอาศัยอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยเหตุนี้ว่า จิตของภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมแล่นไปเลื่อมใส ตั้งมั่นในปปัญจนิโรธย่อมหลุดพ้น เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้นว่า นี้เป็นธรรมของบุคคลผู้ยินดีในนิปปัญจธรรม ผู้พอใจในนิปปัญจธรรม ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้ยินดีในปปัญจธรรม ผู้พอใจในปปัญจธรรม ครั้งนั้น ท่านพระอนุรุทธะได้อยู่จำพรรษาที่ปาจีนวังสทายวัน แคว้นเจตีนั่นแล ต่อไปอีก ท่านจากไปอยู่ผู้เดียวไม่ประมาท มีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่ไม่นานนัก ก็ได้ทำให้แจ้งประโยชน์ยอดเยี่ยม อันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ที่เหล่ากุลบุตรออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ ต้องการด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบันรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป ท่านพระอนุรุทธะได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านพระอนุรุทธะ ผู้ได้บรรลุอรหันต์แล้ว จึงได้กล่าวคาถานี้ในเวลานั้นว่า พระศาสดาผู้ยอดเยี่ยมในโลก ทรงทราบความดำริของเราแล้ว จึงเสด็จมาหาเราด้วยมโนมยกายฤทธิ์ พระพุทธเจ้าทรงยินดีในนิปปัญจธรรม ทรงแสดงมหาปุริสวิตกยิ่งกว่าความดำริของเรา ทรงแสดงนิปปัญจธรรมแล้ว เราได้รู้ทั่วถึงธรรมของพระองค์แล้ว ยินดีในพระศาสนาอยู่ เราได้บรรลุวิชาสามโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเราทำตามแล้ว อนุรุทธมหาวิตกสูตรที่10จบ คหปฏิวรรคที่3จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้ คือ 1. ปฐมอุคสูตร 2. ทุติยอุคสูตร 3. ปฐมหัตถกสูตร 4. ทุติยหัตถกสูตร 5. มหานามสูตร 6. ชีวกะสูตร 7. ปฐมพลสูตร 8. ทุติยพลสูตร 9. อัคคณสูตร 10. อนุรุทธมหาวิตกสูตร สูตร สูตร